อ่า
เดี๋ยวเราไปพูดคุยนะคะในเรื่องของการระบายน้ำในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันนะคะกับผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษานครศรีธรรมราชนะคะนายธวัชชัย
ครับครับผม
สรรเพชญอยู่ในสายเรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อครับ
ครับครับสวัสดีครับผมธวัชชัย สรรเพชญผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษานครศรีธรรมราชนะครับ รับผิดชอบอำเภอเมืองเลยครับอำเภอลานตะกาอำเภอปากชมของกรมชลประทานนะครับ
ค่ะตอนนี้พื้นที่รับผิดชอบของท่านผอค่ะระดับน้ำพันพื้นแล้วมั้งคะ
ระดับน้ำมีสาเหตุว่าระลอกน้ำที่ได้สูงของวันนี้นะครับมันพอดีเมื่อวานตอน
ค่ะ
หัวค่ำตอน3 ทุ่มที่คีรีวงศ์ลานกานะมันตกถึง132 มิลลิเมตรแต่ว่าพอสร้างก็มาถึงเช้าที่เจ้าชัยมนตรีอำเภอเมืองนครนะครับมันตกถึง392
ค่ะ
มิลลิเมตร
อืม
มันทำให้น้ำที่คีรีวงศ์นะครับที่ลานตะกาสูงขึ้นตอน3 ทุ่มเมื่อคืนนั้น
อืม
ถึงระดับ 35.26 มันสูงว่าลิงเลยที่สถานีเล็ก ที่ลานตะกาที่วังไส้ซึ่งน้ำก้อนนี้มันก็เกิดขึ้นมาเมืองแต่ตอนในเมืองเนี่ยมันก็มีน้ำอยู่ฝนตกตอนหัวค่ำมาประกอบกับน้ำ
ค่ะ
ที่มีอยู่แล้วนี่ทำให้น้ำยกตัวขึ้นสูง ตั้งแต่ช่วงประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่ม จนถึงเที่ยงคืนนะครับจนมาสูงสุดนั้น ตอนประมาณบ่ายโมงวันนี้นะครับ
ค่ะ
4.51 นะครับนะทำให้ท่วมในพื้นที่ ชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลนะครับนะครับผม
ค่ะแล้วทีนี้เรามีมาตรการในการที่จะเร่งระบายน้ำในตรงจุดที่น้ำท่วมสูงพันพรื้มั้งคะ
แนวโน้มตอนนี้โครงสร้างของเราเนี่ยคลองต่างๆนะครับคลองผาสักคลองนครน้อยคลองป่าล่างส่วนร่วงหูพายเนี่ย
ค่ะ
มันจะระบายได้ประมาณวันหนึ่ง4 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับนะ น้ำเนี่ยมันมาจากหมอนั้น47 ล้านนะครับแต่มันระบายไปแล้วเรื่อยอยู่15 ล้านกาตัวเรื่องเวลาประมาณสัก3
ค่ะ
วันโดยเราใช้เครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำนะครับนะทางของกรมชลประทานเองนะครับนะของเทศบาล ช่วยกันดำเนินการผลักน้ำและการสูบน้ำมาเป็นระยะหนึ่ง นะครับนะก็จะเร่งดำเนินการในเต็มที่แนวโน้มนะปัจจุบันเนี่ยน้ำที่ตอนทุ่มสุดตอนบ่ายโมงจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันลดลงไปแล้วประมาณ7 เซนครับ
อืมครับผม
อืม
และโดยภาพรวมตอนนี้ครับฝนที่นครเป็นมันปือมั่งมันอาจจะมาเติมเลยไหมครับผม
มวลน้ำก้อนแดง เมื่อคืนน่ะ 3 ทุ่มที่ลานสกามันอาจจะมาถึงในเมืองประมาณ5
ครับ
โมงเย็นก็คือตอนเนี้ยแต่
อืม
ค่ะ
มันอาจจะยกตัวขึ้นอีกสักไม่มากหรอกครับตอนนี้นะครับแต่ฟ้าก็ยังปิดอยู่อาจจะมีฝนมาแต่ฝนหนักก็อาจจะทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นได้ขึ้นอยู่กับปริมาณฝนครับในพื้นที่ฟ้ายังปิดอยู่ครับ
ครับ
อ๋อ
อืม
ค่ะแล้วก็นอกจากในเรื่องของปริมาณน้ำฝนที่ว่าจะเข้ามาเติมแล้วเนี่ยค่ะในการระบายน้ำตอนนี้เรามีปัญหาหรือว่าอุปสรรคในเรื่องอื่นมั้งไหมคะ
ปัญหาอุปสรรคตอนนี้น้ำไหลได้ดีแต่ไหลสะดวกสุขใช่ครับไหลได้เฉียวกับระดับน้ำมันสูง ในช่วง เที่ยงบ่ายโมงอาจจะมีช่วงน้ำทะเลนุ่นสูง
ค่ะ
บางแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคว่าระดับน้ำนี่มันยังไหลได้ครับ
ถือว่าตอนนี้การระบายน้ำก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ใช่ไหมคะท่านผอ
ครับครับเร่งเต็มที่ครับเร่ง
อืม
เออ
เต็มที่
คือถ้าตามแต่ท่านพ่อแรงเนี่ยคืออย่างเร็วใน3 วันน่าจะได้ใช่ไหมครับ
อืม
ครับถ้าไม่มีคนมาเติมมากๆนะครับนะตามพยากรณ์ของกรม
อืม
อุตุนี่วันนี้ฝนถึง 90% แต่พรุ่งนี้อาจจะเหลือแค่ประมาณสัก 40% ครับ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายให้ท่านผอได้ฝากถึงชาวบ้านทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งค่ะในการเร่งระบายน้ำเนาะว่ามันต้องอาศัยปัจจัยหลายๆอย่างในการที่จะระบายน้ำเหมือนกันค่ะมีอะไรฝากถึงชาวบ้านสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับตอนนี้ทางส่วนราชการนะครับของกรมชลประทานนะครับ ได้ดำเนินการ เร่งระบายเต็มที่โดยใช้อาคารชลประทานนะครับห้องคลองต่างๆที่มีอยู่นะครับใช้เครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำนะครับนะได้เร่งเต็มที่ในชุมชนต่างๆเนี่ยที่ตอนนี้น้ำมันจะสู้ว่า ตะลิ่งอยู่นิดหนึ่งพอน้ำมันลงมาอีกนิดหนึ่งเทศบาลก็จะสูบน้ำในชุมชนลงในคลองชลประทานก็จะเร่งระบายต่อครับขอให้มั่นใจนะครับที่สำคัญก็คือติดตามข่าวสารของทางราชการนะครับนักของกรมอุตุนิยมวิทยา กรมชลประทานในส่วนราชการจังหวัดนะครับนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณท่านผอค่ะที่มาให้ข้อมูลกับเราค่ะท่านผอ
ครับครับ
ค่
ขอบคุณ
ครับครับสวัส
ะ
ครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ